สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Battle Cat กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาเล่นด่าน Collab นะครับในส่วนของด่านฟาร์มตังกันนั่นเองนะฮะซึ่งค่อนข้างยากเลยนะฮะผมบอกไว้ก่อนนะฮะไอ้ด่าน Box Witch ผมไม่สามารถผ่านได้นะครับผมเลยจะมาเล่น Desert Witch หรือว่าขนมหวานแม่มดกันนั่นเองนะฮะ ก็มาลองเล่นดูนะครับ โดยด่านพวกนี้นะครับ จะมาตามเวลาที่มันจะมาจำกัดเวลานะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนแป๊บนึงนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคโอเคเจอแล้วนะครับ ก็ช่วงเวลาตามที่ผมวงไว้ให้เลยนะครับ อันนั้นก็จะเป็นช่วงที่มีด่าน XP พวกนี้มา ซึ่งแต่ละด่านนะครับ ไม่ใช่หมูหมูนะครับ ฉะนั้นผมก็จะจัดทีมเซตนี้ไป Magical Girl Madoka นะครับ จริงๆเป็นตัวที่โคตรจำเป็นเลย เพราะว่ามันมี skill Witch Killer นะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์ในการต่อสู้ในด่านทั้งหมด 3 ด่านนี้มากๆเลย ซึ่งวันนี้ผมจะมาต่อสู้กับด่านที่ 2 กันนะครับ โอเคก็เป็นตัวที่ได้ใช้งานจริงๆนะเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครจะฟาร์มตังจากอีเวนต์นี้ก็ปั้นไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าการุของผมโดนด่านพวกนี้ยำเละๆเลยครับ โอเคครับผมมากับด่านนี้นะครับ ในผมเล่นด่านสุดท้ายเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า มันค่อนข้างถ่ายทำนานนะครับสำหรับ ใน stage นี้นะครับ เพราะว่ามัน ยากนะครับ ไอ้ stage ก่อนหน้านี้ก็ยากแล้วนะครับ อันนี้น่าจะยากกว่าเดิมอีก ด่านค่อนข้างแคบนะฮะ โอเคครับผมเริ่มมาก็ปล่อยตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยตัวนั่นแหละนะครับ แล้วก็ฟาร์มตังไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมจะปล่อยแค่พวก Tank Cat นะครับ ไป ต้านศัตรูก่อนนะครับ แล้วเราก็จะฟาร์มตังกันนั่นเองนะครับผม โอเคครับผม ผมส่งแคนแคนไปเคลียร์เจ้าหมานะครับ หมายถึง <laughs> หมา ไม่ใช่หมาชิบะ ไม่ใช่หมาตัวเล็กอ่ะ มันคือไอหมาตัวใหญ่ที่มันเตะๆอ่ะ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เคลียร์มันได้ละ ผมจะปล่อยไซเบอร์พังนะครับ ที่ผมเอาไซเบอร์พังมานี่ผมอยากรู้เฉยๆนะครับว่าบอสเนี่ยที่เป็นประเภท Witch อันนี้ผมไป search wiki มาแล้วนะ เป็นประเภท Witch กับไซเบอร์พังที่มัน freeze non metal enemy เนี่ยไซเบอร์พังมันจะ freeze ได้หรือเปล่า แล้วก็อีกสาเหตุที่ผมเอามาด้วยนะครับ ก็คือเอามา freeze บอสนะครับ ก็เอามาไม่ใช่ freeze บอส freeze สมุนบอส พวกแมวน้ำพวกอะไรพวกนี้ครับ ก็คือพอเราตีไปเรื่อยๆแล้ว แมวน้ำพวกสมุนแมวน้ำพวกแรดอะไรพวกนี้จะหยุดออกมานะครับ แล้วก็จะเป็นตัวบอสกับหมาชิบะนะครับ หมาน้อยอ่ะ หมามิดคิวศัตรูอ่ะ ไอหมากากๆอ่ะ ผมก็จะเอาเจ้าไซเบอร์พังมาช่วยเคลียร์ ออกมาแล้วครับ ตัวนี้เป็นงูนะ ถึงทุกคนจะมองเป็นหนอนก็เถอะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ตอนนี้พวกแรดแล้วก็ แมวน้ำมานะครับ เราก็ต้อง เคลียร์นะครับ คือผมเอา Cyberpunk มาช่วย slow พวกนี้ด้วยนะครับ รวมถึง slow ในส่วนของจระเข้นะครับ โอเคครับผมเอาเจเวตนะครับ ก็ริว Magician Magical มาโดกะอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับผมจำชื่อมันไม่ได้ผมขอโทษทีนะครับไอหัวชมพูแล้วกันนะฮะเจ้าน้องหัวชมพูนะครับ ก็ ทนกับพวก witch ได้ดีมากๆเลย คือถึกมากนะฮะ ดูดิ ดูบอสมันตีดิ ตีแบบ <laughs> ไม่เข้านอนเลยอะโอเคครับผมก็ค่อยๆทำ damage ไปนะครับ กับ พวกศัตรูนะฮะ พวกแมวน้ำกับแรดนะครับ พวกนี้ก็ถือว่าค่อนข้างถึกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสักพักก็จะไม่ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังออกมากันอยู่นะฮะ คือด่านเนี่ยผมค่อนข้างหาข้อมูลระดับหนึ่งนะฮะ โอเคครับผมก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับส่วนนี้นะครับ ตอนนี้บอสเริ่ม ดันมาได้ละ ตอนนี้คือต้องรีบเคลียร์ลูกน้องเร็วๆเลยนะฮะ ก็ คือถ้าหมดเซตนี้ไปนะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาละ ถ้าศัตรูไม่ออกมาแล้วอะถ้าพวกแบบพวกศัตรูตัวใหญ่ๆ อย่างเช่น แรดหรือว่าแมวน้ำไม่ออกมาแล้ว หลังจากนี้ก็น่าจะ easy แต่ประเด็นคือตอนนี้นะครับ เรายังไม่ถึงขั้น easy ไง เรายังเจอกับพวกศัตรูอยู่นะครับ โอเคแรดตายไปหนึ่งแล้วนะครับ ก็ได้เงินมาเพียบเลยนะครับ ก็เอาเงินที่ได้เนี่ยมา summon ตัวเยอะๆเลยนะฮะ Salon Cat ก็เอามาช่วยเคลียร์พวกแมวน้ำนะครับ โอเคครับผมก็ยาวๆไปนะครับสำหรับ stage นี้ ก็ stack เจ้า หัวชมพูนะครับเรื่อยๆนะ stack เจ้าหัวชมพูแล้วก็ Cyberpunk Cat ก็ stack ได้ก็ดีนะฮะ ก็ค่อยๆเรียกตัวไปนะครับ ปล่อยมิชิวนะครับอย่าให้ขาดเชียวนะครับ ไม่งั้นศัตรูดันมาแน่ ค่อยๆครับผมด่านนี้ไม่ต้องรีบมากนะครับ ก็ส่งบาฮามุดไปเคลียร์เจ้าแรดเอเลี่ยนนะครับ ตอนนี้ศัตรูเริ่มไม่ค่อยส่งตัวใหญ่ๆมาแล้วนะครับ ตัวใหญ่ๆในที่นี้หมายถึงแรดกับ แมวน้ำนะครับ โอเคครับผมก็ เคลียร์เลยครับบาฮามุดจัดการครับผม บาฮามุดค่อนข้างเก่งนะ อันนี้บาฮามุดร่าง3ผมได้มาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่าจริงๆก็ผมอันนี้มันรัดคิวไง คลิปกระทืบ Awaken บาฮามุดร่าง3ผมทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ ก็สำหรับใครอยากดูก็รอไปแล้วกันนะครับ น่าจะอีก2อาทิตย์นะ โอเคครับผมงั้นหลังจากนี้ก็ speed ได้ละ คือตัวผมในอนาคตนะครับ ก็ ในด่านนี้นะครับบอสเนี่ยเป็นประเภท witch นะครับ ก็หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าในส่วนของสมุนตัวใหญ่หรือว่าพวกแรดพวกแมวน้ำเนี่ยมันไม่ออกมาแล้ว หลังจากนี้ก็คือรอเจ้ามาโดกะนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งของเรายิงบอสปล่อยมิชิวมาเรื่อยๆนะครับ ก็เล่นชิวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวิธีการเล่น โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรื่อยๆเลยนะครับ บอสถึกมากๆเลย ตอนนี้20กว่านาทีแล้วนะครับ เอาจริงๆ หลังจากที่ตีมานี่10นาทีได้แล้วนะ10กว่าเลยแหละ <laughs> โอ้โห บอสคือถึกมากนะครับ แล้วก็ ตีหนักนะ แต่ว่าไม่เข้ามาโดกะเลยนะครับ พวกจระเข้นี่ ขวางทางดีจริงๆเลยนะครับ จริงๆ ใครจะลองมาโดกะร่าง3มาก่อนก็ได้นะ เพราะว่า น่าจะมาในวันที่3หรือว่าวันที่11นะครับ โอเคครับผมก็ ค่อยๆทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ อุ้ย สวยในที่สุดก็ตาย ที่เหลือก็แค่พังบ้านแล้วนะครับ โอเค บึ้มบ้านเลยครับ สวยบานบึ้มแล้วนะครับผมทุกคน โอเคครับผมแล้วก็ชนะในส่วนของ stage นี้ไปแล้ว โอเคนะครับก็ <laughs> โอ้โหนะครับ ก็นับว่าเป็น stage ที่ หินพอสมควรเลยนะ แต่ว่าได้เงินเยอะนะครับ ได้เงินค่อนข้างเยอะเลย โอเคครับผมก็ผมมองว่าเจ้า มาโดกะจริงๆได้ใช้นะสำหรับ skill Witch Killer ค่อนข้างดีมากๆเลย กับพวก Witch นะครับ คือถึกมาก ตีก็ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่า แต่ว่าก็น่าจะแรงแหละนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จุ๊บๆ